เป็นองค์พระเชษฐา มังกรโย ราชบุตรฝ่ายขวา และองค์พระราชบุตรฝ่ายซ้ายให้นามว่า มินยายอง รับบทโดย พระเอกหลานชายคนโปรดพรหมินไม้หอมครับ
ราชบุตรฝ่ายซ้ายมินยาดอง นั่นคือศิษย์เอกของข้าพเจ้า
ใช่ครับ
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ เจริญสุขลูกทั้งสองของพ่อ
สืบ ราชวงศ์ องค์ทายาท เป็นจอมราชผู้พี่ มีกิริยา ท่าที ดูแล้วมี สง่า มีศักดิ์ศรี งดงาม ต่างให้ความ ยกย่อง ไม่มีเรื่อง บกพร่อง ดูแล ปกป้องรักษา มีขันติ ว วิริยะ เก่งเหมือน องค์พระ บิดา
ขอบคุณมาก ครับโดยพ่อ
องค์ยุพราช ราชัน ต้องทำให้ฝัน เป็นจริง เราดุเหมือนวัว กระทิง พร้อมจะวิ่ง เข้าหา ความฝันที่เรา ฝังปลูก ไม่ยอมถูก ทำลาย แม้เป็นลูกฝ่ายซ้าย ไม่ยอมพี่ชาย ฝ่ายขวา สักวันข้าต้อง เป็นหนึ่ง เมื่อยามที่ถึง เวลา
ขอขอบใจทุกคนมากถวายบังคมพระเจ้าเสือ พระเอกคุณมีรับรางวัลด้วยครับ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วย
ขอบคุณนะครับทุกความรักทุกความเมตตานะครับที่มอบให้กับนครราชานนท์นะครับแล้วก็ หลานชายสุดหล่อของพระเอกนพรัตน์ไม้หอมนะครับพรหมมินทร์ไม้หอม มาร่วมด้วย ช่วยกันสนับสนุนนะครับ คุณผู้ชมครับ2คืน คืนแรกและคืนนี้ก็ได้รับแรงเชียร์แรงใจจากท่านผู้ชมที่เคารพรักที่อยู่ด้านหน้าเวทีนะครับแล้วก็ชมการไลฟ์สดอยู่ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับที่พวกท่าน ผู้ชมนะครับรักพวกเรานะครับพวกเราก็ รักพวกท่านนะครับสัญญาว่า จะทำหน้าที่ ของศิลปิน จะทำหน้าที่ของลิเก อย่างสุดความสามารถนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ประกาศงานก่อน
ที่ 4 วันที่ 4 นะครับเราไปทำการแสดงที่ไหนกันดี
อ้าว
มี
นี่เป็นคนประกาศทำไมจะไม่รู้งานเนี่ยฮะ
วัด
ยังไง
วัดขวัญเมืองใช่ไหม
เออ
มันก็ดูไอ้นี่ไงบังเอิญว่าผมไม่ได้ดูไงติดตามพวกเราได้นะครับที่แฟนเพจคณะนพรัตน์ไม้หอมแฟนเพจนะครับเดือนหน้านะครับก็ยังมีอยู่ประมาณ 4-5 งานนะครับผมประชาสัมพันธ์ไปเมื่อช่วงหัวค่ำแล้ว1รอบนะครับ บังเอิญว่ามันต้องใช้เวลาในการโหลดนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่เคารพรักครับติดตามพวกเรานะครับทีมงานนพรัตน์ไม้หอมนะครับที่แฟนเพจคณะนพรัตน์ไม้หอมแฟนเพจนะครับเราได้ลงรายละเอียดของงานเอาไว้นะครับแต่เชื่อนะครับว่าท่านผู้ชมทุกท่านณสถานที่นี้แล้วก็ที่ชมไลฟ์สดอยู่ก็คงจะติดตามพวกเราอยู่แล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับมีงานครั้งใดก็นึกถึงพวกเรานะครับลูกหลานของพระคุณท่านนพรัตน์ไม้หอมนะครับ
ในยามนี้
ทรงพระเจริญด้วยครับ
ตัวของข้าของจอมกษัตริย์กอโดพยา มีแต่ความโศกเศร้า มีแต่ความสงสัย ว่าเหตุไฉนกันเล่า ทำไมยังไม่มีใคร พบตัวแพรสยาลูกสาวของข้า
หม่อมฉันเป็นห่วงเป็นยิ่งนัก แพรสยาเป็นหญิง ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทำอย่างไรดีนะเพคะเสด็จพี่
ขอเดชะพระองค์ท่าน
สิงหานรคา
กระหม่อม แม่ทัพสิงหนรธา ได้ให้เหล่าทหารนั้นออกตามหา แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เจอเลยพระเจ้าค่ะ
ยังไม่เจอ ข้าเองคิดว่า ป่านชะนี้ถ้าแม้ชีวิตของแพรสยาลูกสาวของข้ายังมีอยู่ ข้าคงจะหายแคลงใจถ้าลูกยังมีชีวิต มังกโยลูกพ่อ
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เจ้าคงจะเป็นอีกหนึ่งความหวัง เจอหรือไม่น้องสาวของเจ้าแพรสยา
ขอเดชะเสด็จพ่อ เกล้ากระหม่อมให้ทหารหาร ต่างพากันตามหาทั่วทิศเหนือ ก็หามีแม้แต่เงาของน้องแพรสยาพระเจ้าค่ะ
ไม่มีใครเห็น
ขอเดชะฝ่าพระบาท เรื่องนี้ หม่อมฉันว่ามันมีเรื่องเสน่ห์อะไรบางอย่าง ถึงตามตัวองค์หญิงไม่เจอ คงจะมีใคร อยู่เบื้องหลังพระเจ้าค่ะ
ทุกคนออกรับหน้าที่แต่ไม่มีใครเห็นแม้แต่เงา แพรสยาอยู่ที่ไหนเจ้ารู้หรือไม่ไอ้มินยาโม
เปล่านะพระเจ้าค่ะไม่ใช่ก้าวของฉันนะพระเจ้าค่ะ
ใครว่าพระองค์ไม่มีใครว่าพระเจ้าค่ะ
เจ้าตอบอะไรพ่อ
ขอเดชะเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ คือว่าเก้ากระหม่อมนั้นกำลังเหม่อลอยพระเจ้าค่ะ ชุดมันแน่น
เจ้าหล่อมากลูก
ไม่เกี่ยวกับเก้าของฉันเลยเก้ากระหม่อมเองก็เป็นห่วงน้องหญิง ก็ให้เราทหารเนี่ยปูพรมสืบเสาะหาทั่วแดนใต้แล้วพระเจ้าค่ะแต่ว่าเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
ว่ายังไงลูก
อย่าหาว่าเก้ากระหม่อมนั้นยุแยง ก่อนที่น้องหญิงจะหายตัวไปนั้น เก้ากระหม่อมเห็นว่า น้องหญิงเนี่ยมีปากเสียงกับเสด็จพี่ มันก็น่าคิดอยู่นะพระเจ้าค่ะ
นี่เจ้ากำลังจะกล่าวหามังคโยหรือน้อง
ใช่พระเจ้าค่ะ
จะพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
เสด็จพี่ เก้ากระหม่อมก็พูดตามที่เก้ากระหม่อมนั้นเห็นเสด็จพี่ร้อนตัวหรือพระเจ้าค่ะ
แต่ข้าเป็นพี่ คิดจะทำร้ายน้องก็หาไม่ เจ้าพูดแบบนี้ เจ้ามีเลสไนเจ้าเองหรือเปล่า
เอาละลูกพ่อ ถึงแม้เจ้าจะเป็นฝ่ายซ้าย ถึงแม้มังคโยจะเป็นฝ่ายขวา แต่ใช่ว่าพ่อ จะรักลูกทั้งสองฝ่ายไม่เท่ากัน ชีวิตแพรสยาที่หายไป ไม่สามารถทำให้ทั้งวันทั้งคืนพ่อมีความสุขได้ พ่อเป็นห่วงเหลือเกิน
ทรงได้โปรดฟังเถิดพระเจ้าค่ะบัดนี้ องค์พระมหากษัตริย์นรบดีทำศึกประชิดติดเมืองแล้วพระเจ้าค่ะ
ศึกครั้งนี้กำแหงยิ่งนักสำหรับนราบดี มังคโย
พระเจ้าค่ะ
จงออกไปโชว์ฝีมือให้พวกมันได้รู้ ว่าลูกของพ่อมีฝีมือ สิงหนรธา
พระเจ้าค่ะ
พร้อมด้วยราชครู
รับที่เก้าพะยะค่ะ
เจ้าจงเดินทางไป ปราบนรบดี อย่าให้มันได้รู้ ว่าผืนแผ่นดินของเรา เป็นของเล่นของพวกมัน ให้เจ้าไปชนะ ปัจจามิตร ด้วยคำพรประกาศสิทธิ์ พ่อ ให้ ขอ ให้เจ้า โชคดี และมีชัย จงรีบไป รีบมา อย่าช้า ที่
เสด็จเข้ามาพระเจ้าค่ะ
เสด็จพระเจ้าพ่อ พระเจ้า เสด็จเลยพะยะค่ะ
จะรีบกลับมา
เพื่อนพักใหญ่